คนอย่างอีนีนี่ ถ้ามันบอกว่ามันอยากได้อะไร มันจะเอาอะไร มันต้องได้ มึงคอยดูกูนะ
กูจะคอยดู ตื่นได้แล้วมึงอะ
เอาเหล้าไปให้โฟมซะ แล้วทำตามที่ฉันสั่งไปทุกอย่างนะ สนุกกันต่อสิคะทุกคน เชียร์ค่ะ ดื่มอีกหน่อยสิคะ
ไป เอออย่าอย่าไงเออ ไป เฮ้ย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 
ไปชนชนชน
ชน ชนชนชน
หวานเจี๊ยบ
เจ็บจี๊ด
เอารอเลย
เอา
ต่อเลยครับ
รู้กันนะรู้นะ
เฮ้ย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  ไม่รู้รู้แป๊บหมดเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไป เออไปดิไป
อืม ระวังสิคะ สงสัยจะเมามากแล้วแน่เลย
คันจริงๆเลยนะอีนี่นี่
เจ๊เหล้าหมดอ่ะ
หมดก็ไปซื้อสิ เดี๋ยวกูโอนตังค์ให้
ค่ะ ไม่น่ามาบอกเลยโดนใช้อีกแล้ว
มึงบ่นอะไร
เปล่าเจ๊แค่จะบอกว่าเดินไปแป๊บเดียวตรงนี้เดี๋ยวถึงแล้ว โอเคเจ๊เดี๋ยวมานะ
ออกไปได้ละ แล้วดูไว้ด้วยว่าอย่าให้ใครเข้ามา
ได้ครับคุณหนู งั้นผมสองคนขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
จะไปไหนก็ไปเถอะ
อีนี่นี่มึงทำอะไรเนี่ย
เจ๊
ไอ้โฟม
เจ๊
โฟม
มึงอย่ามายุ่งได้ไหมอีเจ๊
ไม่ได้ เรื่องนี้กูจำเป็นต้องยุ่งเพราะกูดูแลไอ้โฟมอยู่
ดูแลอะไรของมึง งานมันก็ทำให้มึงไม่ได้ เงินมันก็หาให้มึงไม่ได้ แล้วมึงจะหาภาระใส่ตัวทำไม มึงก็ส่งมาให้กูดูแลสิ เดี๋ยวกูดูแลเอง หนูว่าที่มึงลีลาเนี่ยเพราะมึงจะเอาค่าตัวมันเพิ่ม กูจ่ายเพิ่มไม่ก็ได้นะ
มึงหุบปากไปเลยนะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย มันจะหาเงินให้กูไม่ได้เหมือนก่อนแต่กูก็ต้องดูแลมันเพราะกูรักมันเหมือนน้อง แล้วมึงจำไว้นะ กูกับมันเริ่มต้นมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นกูต้องดูแลมันทิ้งมันไม่ได้
ที่อย่างเงี้ยมึงอยากจะมาทำตัวเป็นคนดี ปกติในหัวมึงเนี่ยมันมีแต่เงิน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 แล้วก็เงินไม่ใช่หรอ ฮะแล้วมึงลืมไปแล้วเหรอ ที่มึงสองคนมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ก็เพราะกูที่ไปขอให้พ่อกูช่วยสนับสนุนพวกมึง
ใช่ มันเงินพ่อมึง ถ้าพ่อมึงไม่ให้เงินกูอ่ะ กูก็ไม่เอาผู้หญิงที่มีประวัติเหี้ยๆอย่างมึงมาเข้าวงการหรอก
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงหุบปาก
มึงกล้าตบกูเลยเหรอ นี่ความบ้าของมึงมันกลับมาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่นะเจ๊ ฉันไม่ได้บ้านะเจ๊ฉันไม่ได้บ้าที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าฉันรักโฟมฉันรักโฟมจริงๆนะฉันถึงทำแบบนี้เจ๊ฉันไม่ได้บ้าจริงๆนะ
หยุดพูดอีบ้า กูจะโทรบอกพ่อมึงเดี๋ยวนี้ ว่ากูคุมความบ้าของมึงไม่ได้แล้ว
เจ๊ไม่เอาไม่โทรบอกพ่อนะเจ๊ไม่เอาไม่เอาฉันขอร้องเลยเจ๊
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีนี่เอ้ยเอ้ย
หยุด มึงหยุดสักทีเหี้ยมึงหยุด
อีเหี้ยเหรอ
เจ๊บัว เจ๊
จะเขาให้เราต้องเล่นเป็นแค่ตัวประกอบในชีวิตใครสักคน